คุณพระคุณเจ้า ตอนแรกเนี่ยก็นึกว่ามือถือ Oppo สวยมากๆแล้วนะคุณผู้ชม แต่พอเปิดกล้อง Oppo แล้วส่องหน้าตัวเองปุ๊บ คุณพระฉันสวยกว่า เฮ้ย นี่เลย OPPO Reno Z 5G Special Gift มูลค่า 7,099 บาท โอ้โห เป็นไง เป็นไง แค่กล่องก็กินขาดแล้วไหมนี่ดูกล่องมือถือก่อน นี่เป็นไง หน้าตาดีมีชาติตระกูล OPPO Reno6 Z 5G นะฮะคุณผู้ชมตัวนี้นะมาใหม่ล่าสุดเลย จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง นั่นสิ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าปะ ถ้าคุณคนพร้อมกันแล้วลุยลืมอินทรอมมา
面白い明るいかわいいモダン。
พูดถึงแบรนด์ Oppo นะผู้ชมหลังๆมันนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่ากระแสของการทำมือถือ Lifestyle Phone ของเขาเนี่ยจะมารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะวันนี้เราก็เลยได้มา 2 ตัวเลย เขาบอกว่าตัวเดียวไม่พอพี่ดุดเอาไป 2 ตัวแล้วกันเอาไปโชว์ให้คนเขาดูกันว่าสีเป็นยังไงไหนๆก็ได้มา 2 สีก็จัดเลยดีกว่านะอันนี้เป็น Special Gift นะระวางเท่ๆไว้ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันสวยดีนะดึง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 ให้แรงโน้มถ่วงมาทำงาน เฮ้ยตึงตึง โอ้โหเป็นไงสีดำเมี่ยมสวยงามจะบ้าเหรอนะนี่เครื่องอยู่ข้างในต่างหาก โว้ยโว้ย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าใหญ่ถึงไม่
นี่เลยคุณผู้ชม2เครื่องของเรา เฮ้ย เฮีย รอบนี้เจ๋งว่ะคุณผู้ชมเจ๋งยังไงรู้ไหมเดี๋ยวให้ดูนะแป๊บนึงนะอ๋อ ดี ดีดีเลยบางคนแบบดีอะไรพูดอะไรอยู่คนเดียวนี่คุณดูมันเป็นแบบฝาหลังด้านอันนี้คือสีออโรรานี่ black แล้วมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าสีด้านอะจับยังไงก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือแน่นอน 100% ว้าโอ้โหโอ้โห ดีดีดีแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนะบอกเลยนะจับมือถือ Oppo มานะสิ่งแรกที่เราสัมผัสได้นะคือมันยังคงบางแล้วก็เบาเสมอมันจะต้องเป็นอย่างนั้นมือถือ Oppo เนี่ยมาเซตหลังๆเนี่ยเป็นแบบนี้หมดนะคะบางเบาจอสวยกล้องสวยชาร์จเร็วเนี่ยมันจะเป็น pattern นี้เลยนี่คุณผู้ชมดูด้านหลังเนี่ยมันจะมีแบบคำว่า 5G อยู่ด้านหลังนะนี่คือขายเต็มที่เลยแล้วก็มีกล้อง3ตัวเรียงกันมันสวยดีว่ะอันเนี้ยคุณชอบสีไหนมากกว่า เราว่าสีดำสวย รอบนี้ดำดีมากคือดำเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อมือถือหรืออะไรเงี้ยสีดำมันก็จะเป็นดำแบบเงาๆจับรอยนิ้วมืออันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าถือไปแบบว่าไม่ใส่เคสเนี่ยคือหล่อขึ้น 75% มาดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างนี่คือเคสนะคุณผู้ชมสวยงามเป็นเคสยาแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมให้กับเราหัวชาร์จตัวนี้นะคุณผู้ชมเป็น30 วัตต์ VOOC 4.0 ตัวนี้จะเป็นชาร์จเร็วของทาง Oppo ที่ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ Oppo เนี่ยมีชื่อเสียงมาตลอดเลยคือชาร์จเร็วคือใครที่ใช้ชาร์จเร็วของ Oppo แล้วเนี่ยบอกตรงๆนะแอบเสียนิสัยนะคือแบบว่าไปใช้อะไรอื่นที่มันช้าๆปุ๊บเนี่ยมันจะหงุดหงิดใจเอานะตื่นเช้ามาปุ๊บโอ้ลืมชาร์จแบตทำไงดีเสียบโหอ้าวเต็มแล้ววันดีคืนดีไปใช้โทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้โอ้ฉันลืมชาร์จแบตเสียบไว้จะออกจากบ้านแล้วโอ้ my god แบตฉันไม่ได้ครึ่งเดียวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเดี๋ยวคนจะบอกว่าโม้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆใครที่เสพติดชาร์จเร็วของ Oppo คอมเมนต์บอกข้างล่างได้เลยนะคะนี่คือหูฟังแบบ earbud นี่ earbud นะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ชอบ in-ear กันเนาะโอ้โหนี่คือแบบอลังการงานสร้างทาง Oppo เนี่ยบอกว่ารุ่นนี้นะบอกเลยว่าพี่ดุจคะรุ่นนี้นะจ๊ะจัดเรื่องกล้องมาหนักมากก็เลยอยากจะให้พี่นดุจเนี่ยช่วยบอกเขาหน่อยว่ากล้อง Oppo เนี่ยมันเจ๋งอย่างไรนะคะงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเริ่มกันเนี่ยเราก็ต้องทำการเข้าเครื่องก่อนนะคะเริ่มต้นจากภาษาก่อนภาษาที่เราใช้เอาเรียกว่าเป็นภาษาบ้านเกิดก็แล้วกันภาษาเอสปันยอลนะเป็นสเปนเกิดที่กรุงมาดริดปกติเกิดที่กรุงมาดริดบางคนบอกจริงป่ะด้วยบางคนเชื่อนะ มาแล้วคุณผู้ชมพร้อมกับ Color OS เริ่มต้นใช้งานยินดีต้อนรับ ว้า ชิโตโฮวะเฮ้ยสวยไหมนี่เลยคุณผู้ชมโอ้โหเป็นไงหน้าตาของเขานี่คือความ Oppo เลยนะขอบจอต้องบางนะคะตัวเครื่องต้องบางแบบนี้แล้วก็จอสวยๆแบบนี้แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นกล้องในจอเห็นไหม โอ้โหสวยเนาะจริงๆ Oppo เนี่ยเขาพยายามจะขายมือถือในแนวนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้รับการตอบรับค่อนข้างดีคือ Oppo เนี่ยเขาก็จะมีทีม Research นะคะ and Development ก็คือทั้งทีมแบบค้นคว้าวิจัยแล้วก็พัฒนานะคะเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่ากลุ่มผู้ใช้ของ Oppo เนี่ยจริงๆเราต้องการอะไรบ้างนะคะโอ้โห คุณพระคุณเจ้าเปิดกล้องหน้ามาขออนุญาตพนมมือ2อันแล้วกราบลงไป เอาเนี่ยแอดมินดูตอนนี้แอดมินไม่ได้แต่งหน้านะอ่ะคุณดูไม่ถ่ายคุณดูหน้าตัวเองเป็นไงเป็นไงโอ้โหยังเด็ดอ่ะเธอเป็นใครอ่ะ ตอนแรกเนี่ยก็นึกว่ามือถือ Oppo สวยมากๆแล้วนะคุณผู้ชมแต่พอเปิดกล้อง Oppo แล้วส่องหน้าตัวเองปุ๊บคุณพระฉันสวยกว่าเฮ้ยโอ้โห ถ่ายให้เด็กเขาดูนิดนึงว่าแบบสวยขนาดไหน ฮอชา คุณดูโอ้ my god นะนอกจากตัวกล้องจะสวยงามแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้เลยก็คือว่ากล้องมันกว้างซึ่งอันนี้ดีหลายๆคนเนี่ยถ่ายกันเนี่ยคือกล้องบางตัวบางยี่ห้อนะมันก็แอบสวยอยู่นะแต่ว่ามันแคบไงเวลาถ่ายแคบๆแล้วผู้หญิงก็ไม่ชอบกันมันต้องถ่ายแบบค่อนข้างกว้างหนึ่งตัวนี้เนี่ยโอ้โหองศากว้างมากเลย เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันกว้างขนาดไหนโว้ โอ้เจ้าห่อเป็นไงกว้างมากนะคะคราวนี้โหมดที่เขาจะโปรโมทอีกก็จะเป็น Dual View นะคะ Dual View คืออะไร Dual View ก็คือ แบบนี้นะคะนี่ ก็คือสวัสดีจ้าฉันอยู่นี่ แล้วก็จะถ่ายเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพร้อมกัน ซึ่งเราก็สามารถปรับได้นะคะว่าจะให้แบบกล้องไหนทำอะไรบ้าง นี่ อันนี้ก็จะเปลี่ยนละ เปลี่ยนอันนี้เป็นอะไรนะ กล้องหลังเป็นหน้าเรา แล้วก็กล้องหน้าเป็นตัวนี้นะคะสลับกัน มันคือมันสลับด้านได้นะคะว่าจะแบบไหน โอเค เจ๋งดี นี่เป็นไง สวัสดี ฉันเป็น Dual View เจ๋งมาก โอ้โหนอกจากนั้นนะผู้ชมกล้องหลังของเขาเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 64 ล้านพิกเซลใช่ไหมแต่เขาใส่โหมด HD พิเศษมา ซึ่งเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้การถ่ายรูปเนี่ยมันกลายเป็นความละเอียดระดับ 108 ล้านพิกเซลได้ อันนี้ถือว่าเยอะมากเลยใช่ไหมสำหรับอีกหนึ่งจุดขายนะรุ่นนี้เนี่ยก็คือตัวของ Bokeh Flare Portrait หรือว่าการถ่ายภาพแล้วก็เหมือนกับมี bokeh เป็นแสง flare อยู่ด้านหลังอะไรแบบนี้นะคะสวยงามมากๆก็สามารถถ่ายได้ทั้งแบบที่ที่เราแบบเวลาไปเที่ยวกลางคืนแล้วหลอดไฟเยอะๆเนี่ยเราก็จะได้ flare ข้างหลังสวยๆ bokeh สวยๆหรือว่าเราจะถ่ายกับแดดที่ลอดต้นไม้มาให้มันดูแบบปิ๊บวับปิ๊บวับเนี่ยมันก็ทำได้เช่นกันเอางี้นะคะตัวนี้คือตัวอย่างภาพในการสักอันหนึ่งโอเคนี่คือตัวอย่างของ bokeh flare Portrait นั่นเองนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญของตัวนี้เลย ซึ่ง Oppo เนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือมากว่าอยากจะให้รุ่นนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟน 5G ที่สามารถถ่ายรูปถ่าย Portrait ได้สวยที่สุด อันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ ซึ่งถ้าถามว่าในราคาประมาณนี้ เอาแค่จะเทียบเรื่องกล้องกับ Oppo เนี่ยปกติก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะ Oppo เนี่ยเก่งมากๆในเรื่องของกล้องอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เขาตั้งเป้าว่าจะเป็นโทรศัพท์ 5G ที่ถ่ายรูป Portrait ได้ดีด้วยเนี่ย ก็ถือว่าดูน่าสนใจมาก แต่เดี๋ยวก็ต้องลองรีวิวทีหนึ่งแต่นี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะทำไว้นะคะสำหรับตัวนี้นะผู้ชมก็จะมีโหมดกลางคืนให้เราด้วย แล้วก็ตัววิดีโอเนี่ยนะคะ สามารถอัด 4K รุ่นนี้มีวิดีโอ 4K ด้วยนะ มี 4K เลย แต่ว่ารุ่นนี้นะคะจะไม่สามารถอัดแบบ 60 เฟรมได้เลยนะ แต่อัดแบบ 4K ได้ แล้วก็ระบบนะคะกันสั่นของเขาเนี่ยตัว Ultra Steady เนี่ยก็ยังคงใส่มาด้วย ดูเหมือนว่างานวิดีโอเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ทิ้งไปนะคะ แม้ว่าจะเน้นการถ่าย Portrait มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่างานวิดีโอเนี่ยก็ยังคงแน่น ๆ อยู่เหมือนเดิม ตัวจอรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับจอขนาด 6.43 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus นะ นี่สวยมาก แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวนี้เนี่ยขอบจอบางมากๆ ตัวเครื่องเบาหวิวเลยนะเบาหวิวจริงๆ ความละเอียด Full HD Plus แล้วก็ refresh rate เนี่ยจะเป็นแบบ 60 Hz นะ จะไม่ได้เป็นแบบ 90 Hz แต่อย่างใดนะ แต่ว่าก็โอเคนะ ถ้าเทียบกับการใช้งานแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอา LCD 90 Hz มาเนี่ย คุณก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบสวยเท่ากับจอ OLED อยู่แล้ว หลายๆ คนก็บอกแล้วว่าถ้าจะเทียบกันระหว่าง LCD 90 Hz กับตัวของ Super AMOLED 60 Hz เนี่ย ก็จะเลือกจอแบบ AMOLED มากกว่า เพราะเขาชอบมากกว่าเนาะ แต่ก็แอบเสียดายแหละจริง ๆ แล้วถ้าถามว่าตัวเนี้ยถ้ามันกลายมาเป็นแบบตัว OLED 90 Hz ขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย มันจะทำให้ตัวเนี้ยมันดูว้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง อันนี้ก็ฝากไว้ทาง Oppo ด้วยละกันเผื่อว่ารอบหน้ามาจะว้าวขึ้นไปอีกนะ ถือสีดำบ้างเดี๋ยวไม่เท่คุณผู้ชมเนี่ยต้องเท่คู่กัน ชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยเลือกใช้ตัวของ MediaTek นะคะ Dimensity 800U อย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่าชิปเซ็ตตัวนี้มันมีการพัฒนาขึ้นมาจากตัวของ G Series ในเรื่องของความเสถียรในการใช้งานหลากหลายอย่างที่สำคัญเนี่ยมันรองรับในตัวของ 5G ด้วย รองกับแรมนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ 128 กิกแล้วก็แรมเนี่ยให้มาที่ 8 กิกก็ถือว่าจัดหนักตามมาตรฐาน แบตเตอรี่ 4,310 มิลลิแอมให้เยอะกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าเครื่องมันบางเบามากๆ เหมาะกับคนที่แบบมีสไตล์มากๆ เพราะว่าเครื่องมันแบบมันไลฟ์สไตล์อ่ะคุณผู้ชมคือคุณเข้าใจใช่ไหมว่าสาว Oppo นั้นโก้จริงๆ โอ้โห คือแบบคือมันก็มีความสวยงามจริง แล้วก็ไอคอนเซ็ปต์บางเบาของเขาเนี่ยเขาทำมาตั้งสักพักใหญ่ๆแล้วนะ แล้วก็เราก็พยายามจะบอกว่า เฮ้ย หลังๆ Oppo เข้ามาแนวแบบว่าบางเบาอ่ะ คือแบบ คือมันถือแล้วมันแบบมันให้ความรู้สึกที่แบบ ที่ดีอ่ะ แล้วไอสัมผัสข้างหลังเนี่ยดีมากเลย อยากให้ไปถูเล่นมากเลย เดินเข้าไปในห้างปุ๊บพี่ครับ ขออนุญาต ถูข้างหลังเล่นหน่อยได้ไหมครับเงี้ยเขาบอกว่าเอาได้เลยค่ะหลังว่างพอดีคนละหลังละหลังมือถือนี่อ่ะถูแบบมันก็จะแบบ มัน feel มันดี เรารู้สึกว่าแบบการที่ทำแบบ material แบบ matte หรือว่าแบบด้านแบบนี้เนี่ยมันทำให้การจับรอยนิ้วมือเนี่ยมันแทบไม่มี ความรู้สึกมันก็ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ชาร์จเร็วอย่างที่เราบอกไปตอนแรกนะฮะ30 วัตต์ VOOC 4.0 นะคะ ความเร็วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย คราวนี้มาถึงในตัวของสิ่งที่น่าสนใจอีกก็คือ เอางี้อาจจะรู้ไม่จูงใจมากนะ วันนี้นดุจไดเรกขอเสนอ นี่เลย OPPO Reno Z 5G Special Gift มูลค่า 7,099 บาทนะ เอาละเราจะเริ่มแกะกันว่า Special Gift นะฮะออกเสียงพร้อมกันคุณผู้ชม Special Gift โอ้ทำไมต้องขนาดนี้นะอะชึมดึงดึงดึงเอ้ย ของเนี่ยเขาบอกมูลค่ารวมกันเนี่ย 7,099 บาท สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า Bluetooth Speaker อันนี้เนี่ย1อัน แต่ว่าอีก1อันที่คุณจะได้ไปเนี่ยเขาเรียกว่า EVIP card หรือว่าบัตรรับประกันจอแตกนะคะ นาน 1 ปี แตกได้ 1 ครั้งใน 1 ปีนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาลดการใช้โลกร้อนแล้วไม่ต้องมีบ่งมีบัตรแล้ว เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบ EVIP หมดแล้วนะคะ ก็จะมี e มง e มีเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ service ของ Oppo เองก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเราก็ไม่สะดวกออกจากบ้านกันสักเท่าไหร่นะยังไงก็ลองดูในเรื่องของบริการของ Oppo เพิ่มเติมได้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย Oppo เขามีรับส่งเครื่องเสียถึงบ้านด้วยนะคะดังนั้นใครที่อยากจะได้บริการดีๆแบบนี้เนี่ยก็ลองนะคะติดต่อ Oppo ดูนี่คุณผู้ชมเป็นไงนี่คือลำโพงของเขาเป็นไงหน้าตาดูดีนะ ดูดีสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวให้ดูเครื่องอีกรอบหนึ่ง เครื่องนี่อย่างสวยเลยคุณผู้ชม สวยมากจริงๆ คือมันโหคือแบบดีมากเลยฮะรู้สึกดีมากเลย ดูเหมือนว่าเทรนด์ของมือถือนะคะจะเริ่มปรับเปลี่ยนไปเป็น Lifestyle Phone มากขึ้นนะคะ หลายๆเจ้าเนี่ยก็มีการปรับตัวต่างๆ นานาเนี่ยมากขึ้นเช่นกัน ดังนั้นเราก็มาลองดูกันว่าเดี๋ยวนดุดรีวิวก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะคะตัวนี้ว่ามันจะใช้งานได้ดีประมาณไหนอะไรยังไงบ้างละกันนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราเนี่ยก็มาแกะกล่องให้ผู้ชมได้ดูก่อนละกัน เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะจ๊ะกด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 ด้วยไม่กดนะไม่ได้ต้องกดนะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่เทปหน้านะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมินาไซค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย go